มีคนบอกว่าขึ้นโซ่แบบเก่าจะมีปม ลองดูนะคะว่าจะจริงไหม แบบเก่าที่เราขึ้นโซ่เราถักโซ่กันนะคะ ก็คือเราจะจับไหมไว้เลย จับไหมแบบเนี้ยแล้วเราก็ถักขึ้นโซ่ไปเลยนะคะ อันนี้คือแบบเก่า เขาบอกว่าถักแบบนี้จะมีปม อันนี้คือแบบเก่านะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าถักแบบใหม่จะไม่มีปมนะคะ เอาไหมขึ้นมาทับ นี่นะคะ เอาไหมขึ้นมาทับ เอาปลายไหมเนี่ยขึ้นมาทับ แล้วจับไว้ แล้วก็เอาเข็มสอดเข้าไปในวง แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาทำโซ่เลยค่ะ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าแบบนี้ไม่มีปม แล้วก็อันนี้คือแบบเก่าขึ้นโซ่แบบเก่ามีปม ป้าเอาให้ดูชัดๆนะ มีไหม มีไหม ตอนนี้คือไม่มีปมทั้งคู่นะคะ ทีนี้ทำไมมันถึงมีปม เพราะเราดึงแบบนี้ นี่ อันนี้คือแบบใหม่ก็มีปมเหมือนกันนะคะ อันนี้คือขึ้นแบบเก่า ก็มีปมเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วจะขึ้นแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็มีปมเหมือนกัน ถ้าจะไม่อยากให้มีปมก็คืออย่าดึงแน่น เรื่องของเรื่องก็คือปมเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ปมแต่มันคือโซ่หนึ่งหลักค่ะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่เนี่ยจับไหมไว้ธรรมดาแล้วก็ขึ้นแบบที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ เราจะขึ้นกันแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พอขึ้นเสร็จ พอเราดึงเนี่ย พอได้โซ่ที่เราต้องการแล้ว ตอนเราดึงเนี่ย เราจะดึงแน่นจนโซ่หลักที่หนึ่งนะหายไปกลายเป็นปม นี่นะคะ อันนี้คือโซ่ไม่ใช่ปม มันคือโซ่หลักที่หนึ่งนี่นะคะ โซ่เนี่ย อันนี้คือโซ่หนึ่งโซ่สองโซ่สามโซ่สี่ตอนนี้คือมีโซ่สี่โซ่ สมมุติว่าเราทำลาย x ใช่ไหมคะ เราก็จะแทงกลับมาแบบนี้ แทงกลับมาแบบนี้ แล้วตรงปมที่เราบอกว่าเป็นปมน่ะ มันไม่ใช่ปม มันคือโซ่หลักหนึ่ง ก็คือเราต้องแทงโซ่แทงตรงนี้ด้วยอีกหลักหนึ่งนะพายมันแตก ก็จะได้ 3x แบบนี้สรุปแล้วตรงเนี้ย มันไม่ใช่ปมนะคะ แต่มันคือโซ่หลักหนึ่งค่ะ